แน่ๆยิ้มยิ้มหน่อย action หน่อย
ยิ้มหน่อยเอีย
กอดเออกอดไว้เออกอดแน่ๆ
วันนี้ครับผม
สูงๆแน่นๆเออ
เน็ตอะไรเลย
เฮียเนี่ยหลายกว่า
เออ
ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
อ่าเอานวดนวดนวดหน่อย
วันนี้ก็มีควานนะครับ
ปวดหลังปวดหลัง
อู้ปวดหลัง
ปวดหลังบ่เอานวดดินวดนวด
อุ้ย
นวดดินวดสูงนวด หัวสูงนวดนวดดินวด
นวดดีดิ
นวดเออนวดเออนวดเออนวดดิ
เออนวดดูครับดูเอฟ ทองเพชรนวดโอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ปวดหลังครับโอ้ยโอ้นี่หลังปว้ดแรงใช่ไหม
ปวดหลัง อุ ย อุ้ย
นี่ เอาเสกเป็นควานวันนี้นี่ครับมอบให้เสกเป็นควานนะครับวันนี้เอา ควานควาน เอาควานทำไงเฮ้า เอาขึ้นขา เอา
ถามถามอันนี้ยัง
ถอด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 
หมดถอด โอ้เป็นช้างก็ต้อง
ขอนเช้าต้องถอดดีถอดครับถอด
ควานช้างก็ต้องเป็น
ถามดีวะ
เออเอาสูง
จับหู ยกขา
สูง
ยก
เออสูง
สูงดูขึ้นครับผม อันนี้ก็แค่ฝึกให้น้องเอ่อขึ้นนะไปข้างหลังไปข้างหลังอย่าขึ้นคอ
เออเอากำลังกำลังเออเอานี่เออ
นั่นแหละ โบสูงบนโบสูง
บนสูงไอ้ชันสูงสูงบนสูง
อย่ายกล้อเด้อพ่อพ่อพ่อเฮา
เอาเอาเอานี่ นี่เออเอาไว้บนไว้
เอ
เออบนไว้
อ
เออ
ควานก็รอช้างก็รอ
ควันก็รอนะครับผมโอ้โห ไป
ไป
นะครับเอาไปกับพี่ตาเลย
มา
พี่ตาพาเข้าฝาเลย
มาเร็ว ดูครับควานเสกนะครับผมขึ้นทองเพชรมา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  มาเลย มา เพชรมาแน่ มาเน่มา มานี่มา อะไรนั่นอะไรมานุ่น
เออเสียงอะไรอะไรตาวิ่งไปดูหน่อยลูก
ใครตะโกนมา
ไปไปไปดูหน่อย ไป
ปล่อยปล่อยมาเดินนับกันเลย
เออ
ควานนี้มั่นใจไหมนี่
โอ้พันนี้เกินร้อยนะครับ
เออ
นี่โชว์ด้วย
นี่
เด็กถอยหลังไปอีกหน่อยนึง เออพอดีเออตรงนั้นเลย
นั่นแหละ
ไม่ยัง
สัน
ไป
ถอยมามามา มานี่เลยเพชรมา
ไปมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมานั่น
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเจ๊ไฟมาแล้วครับ
ไปเดินตรงเลยเจ๊ไพ
เจ๊เดินไปเลยเดี๋ยวจะเดินตาม
นี่นแหละคือผึ่งหูมาคือเดี๋ยวที่นี่
เออถอยกันเลยเออกินหญ้ารอๆก่อน
ถอย
เอ
อุ้ย
อ
ควานเป๊กเอาอยู่ไหมควานเป๊กมั่นใจไหมนั่น
มั่นใจไหมครับ โอ้สามหนุ่มสามมุม
ทำไม ถอย ผึ่งหูมาแบบนี้เลย
เพชรยกล้อให้ดูหน่อยครับ
โอ้ใจเย็นครับควานนี้ไม่รู้ว่ามั่นใจไหม
แต่ยกจริงๆนะครับถ้าถ้าต้องยกล้อนี่ยกจริงๆฮัลโหล ไป
ถอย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 จะเข้าไปใกล้
เออเดินห่างๆไม่เป็นไรบ้าง
เดินห่างยังห่วงเยอะ
หันหลังมาเลย
เอาควานบังคับหน่อยอุ้ย
โอ้ผมไม่ใช่ควานเขาครับ <laughs> ผมสั่งอะไรเขาไม่ได้
ค่อยค่อยค่อยอย่าเดินเร็ว
เอ แต่ยกจริงๆเลยครับนี่ แกล้งไหมแกล้งเสกไหม
โอ้ยไม่ครับผมควานนี้ไม่มั่นใจ ดูครับนี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับสอบถามนะครับผม
เจ็บตูดครับ เจ็บตูด
เจ็บบ่ครับ
เจ็บตูดครับ
ขึ้นบัวบานกับทองเพชรอันไหนสนุกกว่ากันครับ
<laughs> สนุกเหมือนกันครับ
ฮะ
สนุกเหมือนกันครับ
สนุกเหมือนกัน
ครับ
ค่อยๆค่อยๆเดินเร็ว นี่มีพ่อออยด้วยนะครับมาคุม
ครับผม นี่พ่อก็ออกกำลังกายนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ นี่ก็เสกอยากขี่ทองเพชรนะครับ
ครับผมเป็นควาน
ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ
โอ้ แล้วเหรอวะ
นี่ก็มีชาวช้างมาตัดหญ้านะครับนี่
เอ้ย นี่ครับผมน้องกะละมังน้องกะละมัง
นี่ครับผม
พ่อกะละมังพ่อกะละมัง
มาตัดหญ้านะครับ
ตัดหญ้าครับตัดหญ้า
มีแต่หญ้าอ่อนๆเลย
เออ มีพนักงานสามคนนะครับบ่เมื่อยหรอวะสามคนนี่ เมื่อยอยู่บ่มีแต่วัยรุ่น
ตอนนี้ก็
ครับผม
เดินมาเรื่อยๆครับผม
ท่านบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ผ่านมาก็
พ่อกะละมัง
หลายบ้านอู้นายเจ๊ไพบุญลืมดู นู่นครับไปถึงนู่นแล้วต้องต้องระยะห่างๆนะครับ ระยะใกล้ไม่ได้ครับผม นี่
ควาน
ดูดูดูเจ๊ไพเดินโอ้โหดูควันเป็ก อ้วนมากเลย เจ๊ไพนี่อ้วนมาก ทองเพชรดู เสกทำไมเก่งๆอ่ะเสก ขี่ช้างอะไรเก่งๆอ่ะ
พร้อมพร้อมทุกสถานการณ์
มานี่มามาเนี่ยมา รถมารถมามานี่มา อันนี้ก็รถมา
โอ้รถทำไมสวยแท้
โอ้ย ดูรถมาแล้ว ทองเพชรไม่กลัวนะครับผม เพราะว่าเป็นแบบ อยู่ที่บ้านนะครับถ้าที่อื่นนี่จะกลัวๆหน่อยเสียวๆหน่อยนะครับ
ครับ ก็ รถเมื่อกี้นี่ก็เป็นรถเอ่อ ของ ไทยตะวันนะครับ
ฮะเนี่ยรถไฟตะวัน
ครับผม
อู้
ออกใหม่ออกใหม่
งามอยู่ตัว
สวยๆนะครับผมเบก้านะครับ
เอาไปขนส่งสั่งง่ายไง
เฮีย มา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 
เออเก่งเก่งลูกเก่ง อันนี้ควานใหม่เราก็มั่นใจนะครับเต็มร้อยแล้ว
มันใจเต็มร้อย
เกินร้อยเกินร้อย
แต่เก่งๆนิดหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเราไปใส่หัวอะไรงั้นน่ะ มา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  ทองเพชรก็รู้นะว่าจะไปซุ้มราคาเขียวนี่จะตื่นเต้นพิเศษหน่อยครับ
ขายที่ไหนมานู่น
มามาเพชร
โอ้ยกินกินกิน
เกาะมาหน่อย เอาเอาเอามาขับได้ไหมเออ
เก่งเก่งเก่งควานก็เก่งนะครับ
ขวานี้ จากประสบการณ์ อันช่ำชอง ดูเดินด้านหลังบ้างนี่ ต้องต้องนั่งข้างหลังนะครับ นั่งคอยังไม่ได้
นะครับ เพราะว่า
เพราะว่าคอนี่ยังรับน้ำหนักไม่ได้นะครับผม
คอย คอยยังก้มๆอยู่
นาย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 ไปกินอะไรนั่นเกาะมา
เออ เออ
ต้องนั่งหลัง
ต้องฝึกควานด้วย
ควานด้วย อนาคตขี่บบานเยอะ
ผมเป็นอะไรขี้
ไปไปชนงากับพี่พี่ดาวหน่อยเร็ว ใช่พี่ดาวไหม
ดาวมงคลมาครับ ดูควาน ควานนี้รู้สึกเก่งๆเป็นพิเศษ
เอาชนยุทธาถีกันหน่อย เผื่อได้ไปซ้อม ออกงาน
หนุนดาวมงคลมาแล้วครับ ค่อยๆค่อยๆ ค่อย มาแล้วครับนุ่น
เป็นงูเอา
มาแล้วมาแล้วเจอกันแล้วเจอกัน
บอ งัวไหน ค่อยๆ
โอ้ยเออ เออโอ้ยจับเออ
เจอดาวมงคลนะครับ เฮ้ไปดมอะไรกันฮะฮะ นี่ครับ
โอ้ไปทางไหน ตามพี่ดาวไปตามพี่ดาวไป เออแล้วแล้วยุทธาทีนะเออ เอาเรา
ดูงา
เราจังไหม ไปมาเอาบนบนไปโล
บนสุบน
บนสูงบนสูง
บน
สูง
สร้างคนที่บ่ตื่นตี
บ่เอาสูง
เนี่ยเจ๊จับดีมันยกล้อ
เดี๋ยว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 
เอา
เออเอาเอาสู้ดิเอา
โอ้สุบน
บนสูงยกสูง เจ็ด
ยก
ยกสูง
ยกสูง
สูง
โอ้ยอยากจะสิ
โอ้ช้างตกใจ
สูงอ่ะสูง
เอาคือถอยหลังก็คือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เอ้ยพอพอพอเอา
โอ้พยาน
เอา
เอาจับไหมบนสูงบนบนสูงบนสูงตตองมัน
บน เอา
สูงอ่ะสูง
บน
บนสูง เออสูง สูงเออสูง สูงเออบนสูง
เอา
เออสูง
นี่โอ้มัน
สูง ยานไปใส่เดือนพี่เดือนกลัว
ให้ดาวยาน
โอ้พี่ดาวโอ้ไปไปกัน โอ้ยถ้าถ้าได้คุ้นชินกันคงจะยุทธถีสวยมากครับ
ครับผม
เพราะรุ่นราวเขาเดียวกันเลยนะครับผมโอ้โหนะครับผม หาซ้อมนะครับเผื่อได้รับงาน ยุทธถีนะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับเพราะว่ารูปร่างเท่าๆกันเลยนะครับ ไป เดินตามพี่ดาวไป พี่ดาวนี่ตัวอ้วนบึกเลยนะครับผม ใหญ่ด้วยนะครับ ทองเพชรจะบางๆนะครับนี่ เข้ากับพี่ ดาวนี่แบบ ทองเพชรนี่ผอมทันทีเลยนะครับ
สอบไปงานใส่
ฮะ โอ้ยใครมีงานออกงานออกการเนาะ สมนู้ ผมมีโต๊ะคู่กันได้ ตัวนี้มันบ่ท่าน บ่ท่านได้คุกคีกันเนาะแม่นว่ามันอยู่ด้วยกันมันที่อยู่แต่ทีนะที่บ่ตื่นนะ
ย่านกันครับ
เออมันย่านกัน
นี่ก็กระโดดซักกันแล้วนี่
ตัวนี้ก็กระโดดทุกทีตัวแดน กว่าจะสั่งได้ก็ยกเลยเลย
แต่ก็บุญชูนี่เออจะได้เลยบุญชูเดี๋ยวมันจะใหญ่กว่ากัน
เออ นี่โตซ้ำกันเลยนะครับพี่เดือนนะครับวันนี้โอ้พี่ดาวขอโทษ นะครับโอ้ตัวใหญ่นะครับงานะครับผม งาใหญ่ตัวใหญ่นะครับ ทองเพชรนี่เล็กเลยนะครับนี่
ไปจกขาขา
นี่ครับเดินไปนะครับผม วันนี้นะครับได้เดินเล่นกับ พี่ดาวมงคลเรานะครับวันนี้เออ
ดูดูไปดูดูไปดู
นะนะทักทายทักทายโอ้หางสวยนะครับ โอ้
ทางหนา
หางสูสีกันเลยนะครับนี่ โอ้นะครับผมดูช้างให้ดูที่หางนะครับ ดูที่หางก่อน
แหมแบบพุ่งก็หลาย
นะครับพี่เดือนก็พี่ดาวจะเดินกลับบ้านนะครับ
เอาไปก็กลับบ้าน
ส่วนทองเพชรก็กลับเหมือนกันนะครับ
แยกคนละฝั่ง
<laughs> แยกกัน
ว่าพี่สิ
<laughs>
คนกับคนจะตกแล้ว
เอาเอาโชว์หน่อยบอกพี่เดือนหน่อยเอาเอา
ไปยังเด็กเยอะ
ทุ่ง โอ้
เอาพอ
อ้าวบายบายอ้าวเอาโชว์โชว์โชว์
บายบายบนสูงบนสูง
เอา
บายบายอ่าบน
บายบายบาย
บาย
เออบาย
บายสูงสูงบายเร็วเดินบนสู้ง
เออบายบายนะครับโอ เออ
เออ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 
เออเอากวักกวักตัวนี้ก็กวักเอาหันมากวักกวักด้วยกัน
บนสูง เออเออบนสูง
เออกวัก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 เออ
เดินบนสูงเดินบนสูง
กวักกวักกวักเออกวักกวักกวักโบสูกราบดิ
บนสูง ฮะกราบเลยบ่
เอากวักกวักกวักเออกวัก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 เออบายบายโอเคครับ
บนสูง คนต่างมาตื้อต่างโต นี่กระโดดคือปากกันเยง
อันนี้ดูอย่างเดียวเลยทองเพชรนี่ ยกอย่างเดียวเลยทองเพชรนี่ ไปนะครับผมเอ้า
เอ้ยเดินเร็วไร
นะครับผม
เอ้า
อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อไหวก็ขอจบเพียงเท่านี้อ้าวทองเพชรสวัสดีครับก่อนลูกครับก่อนเร็ว
ครับผมครับดีๆเสียง
ครับเร็วครับ ครับเออครับ
ครับผม
เออเอากราบด้วยกราบด้วยกราบด้วยกราบกราบ
กราบกราบกราบ กราบกราบ
กราบ
กราบกราบ
กราบโอ้คนทั้งบนครับผม
กราบ
ข่อยที่บุตกตี
โอเคครับบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย